สวัสดีครับ อยู่กับผมจุกน้อย 195 ครับอีก วันนี้ครับ อยู่กับทีมงานของเสี่ยเบิ้มครับ นู่นเจ้าของนั่งอยู่นู่นครับ นี่ครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองเครือนะ บ้านหนองเครือตำบลห้วยแถลง อำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาครับ รถเสี่ยไก่ดัมซิ่ง JO7 กับ JO7 ครับ <laughs> เอ้ย JO7 กับ ES7 ครับ มาดูกัน 165 กับ 175 ครับเอ้ย168 กับ 175 ครับ เป็น SK 200 รุ่น 8 นะครับ เป็น Mark X Super X รุ่น 8 ครับ Mark S Mark H เขาบอกว่ารุ่น 8 นะครับ คันนี้เป็นเจ้าสมอนะครับ ไม่ใช่สิงห์ไฮเทคเนาะเอ้ยเป็นสิงห์ไฮเทคไม่ใช่สมอ <laughs> เป็น ES 700 ครับ ส่วนคันนู้นเป็น JO 7C ครับผม เรามาดูเดี๋ยวเรามาดูตอนลั่นๆตอนขึ้นบ่อมันจะเป็นยังไง นะครับ โอ้สุดจัดเลยนะ เดี๋ยวมารอชมครับตรงนี้น่วมหมดละ ทางตรงนี้น่วมเมื่อกี้รถไถมาเล่นละตรงนี้น่วมไปแล้วรถวิ่งไม่ได้แล้ว เอาไป เอามาดูพลัง ES 700 ครับจะเป็นยังไง โอ้ สบายสบาย เอามาดูรถเสี่ยไก่ดัมซิ่งครับ <laughs> มาดูรถไก่ดัมซิ่ง JO 7C ครับ175 แรง ปั๊มสายโอ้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  ลื่นนะครับตอนนั้นเป็นดินเหนียวตรงรถเสี่ยไก่ยืนอยู่จะเป็นดินเหนียวแล้ว มุมกดตรงนี้จากตรงนี้ไปนู่นนะครับน่าจะสุดประมาณตรงนี้นะตรงนี้แหละ ที่3 ไร่ครับเท3 ชั้นครับ เท1.50 เมตร ขุดลึกอยู่นะ ลึกอยู่นะครับ โอ้ตกลงไปเนี่ยกันเนาะ <laughs> นะครับก็ลึกใช้ได้เลยนะครับมาดูคันนี้ครับเป็นร็อกเล็กครับ ร็อกเล็ก6ไม่รู้ว่าเครื่องอะไรนะครับแต่ว่าเห็นว่าเป็น195นะครับไม่รู้ว่าเป็น BG หรือเปล่า ก็แรงเหมือนกันครับคันนี้สุดยอดแล้วก็มีคันหนึ่งเป็น NKR 120โอ้ ทีมงานนี้ใส่ดินเยอะครับทีมงานเสี่ยเบิ้มโอ้เป็นงานปากบ่อนะเที่ยวละ50 บาท <laughs> เป็นงานปากบ่อนะครับไม่ไกลนะจากนี่ไปกลับก็ประมาณ200 เมตรอะ200-300 เมตรประมาณนี้แหละไม่ไกลหรอก วันนี้ครับ เห็นว่าพรุ่งนี้ จะเอารถแมคโครมาอีกคันหนึ่งนะครับแล้วก็มี รถดำ6 ล้อมาอีก2 คันนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะมาชม แมคโครอีกคันหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าเป็นแมคโครรุ่นอะไรครับต้องรอชม วันนี้ชมเจ้า Mark X ไปก่อน เป็น200รุ่น8ครับ ไป JO7C ครับ โอ้ยตะรุม <laughs> ยับยับยับ โอ้ สุดยอดครับ รถไถเป็น L 5018นะครับ มาดูเจ้าล็อกเล็กครับ เจ้าล็อกเล็กคันนี้ยัดเครื่อง195นะครับล็อกเล็ก รถเสียโตครับรถเสียโตจากทับสวาย โอ้ รถเก่าแต่เก๋านะฮะ <laughs> ถึงจะเก่าแต่ก็ยังเก๋าอยู่นะฮะ โอ้สวิงเร็วมากเลย SK รุ่น8 200รุ่น8เดี๋ยวเรามารอดูตอนเจ้าล็อกเล็กคันนี้ปีนบ่อว่าจะเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวมาดูครับเจ้าล็อกเล็ก195จะจวดไหม นี่ โอ้สุดยอดครับ ถึงจะเก่าแต่ก็ยังเร้าใจนะฮะโอ้ อันนี้ก็195ครับ เป็นร็อกกี้ตาหวาน 6 SE1 นะครับ เดี๋ยวเรามารอดูนะครับ วันนี้วิ่งกันอยู่1 2 3 4จริงๆแล้ววิ่ง6 คันนะครับ แต่เจ้า NKR คันนี้NKR คันนี้จอดนะครับผมเนื่องจากว่าเท่าแก่ไปนั่งพักแล้ว <laughs> เท่าแก่บอกไม่ไหวมันเร็วเกินนะครับ แล้วก็มีเจ้าสมออีกคันหนึ่งนะครับสมออีกคันหนึ่งรู้สึกว่าจะไปเทในบ้านเนาะ6 SE1 ครับ ไปแล้วครับโอ้ย6 SE เป็นหัวไฟฟ้า electric นะครับ โอ้ สุดจัด มาดูเจ้าสมอครับ เจ้าสมอ ES 700 168แรง อะไรเนาะ มาโน่นแล้วครับ ไก่ดัมปิ้ง คันนี้ที่ผมเคยไปถ่ายรีวิว โอ้ ไม่เคย ผมเคยถ่ายรีวิวครั้งหนึ่งนะครับ รถคันนี้นะครับ เป็นเจ้าหน้ายักษ์ <laughs> JO7C โอ้ เอ้า มาดูพลัง ES 700 ครับ โอ้ โอ้ <laughs> ท้ายระเบิดนะครับ โอ้ ป่านกแก้วมีปัญหาแล้วนะ มาดู JO7C ของเสี่ยไก่ดัมซิ่ง นี่ครับ เจ้าของรถอยู่นี่ <laughs> เจ้าของรถตัวจริงอยู่นี่ครับ <laughs> เสี่ยไก่เป็น ภคร ครับ โอ้ เจ้า L5018 เนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะ ต่อไป โอ้ สุดยอดมากเลย เป็นเจ้าล็อกเล็กครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเครื่องอะไร แต่ว่าเห็นบอกว่าเป็น 195 นะครับ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมขอจบไว้ที่เจ้าล็อกเล็กของเสี่ยตู่แล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าในวันพรุ่งนี้ครับ แมคโครสองคันนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ